ทุกคนคะ เราคงจะคุ้นเคยกับคำว่าประหยัดกันในทุกๆเดือนแล้วใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยก็ทำได้ บางคนก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าสมัยนี้ก็มีสิ่งยั่วยวนเงินในกระเป๋าเต็มไปหมดเลย เงินเนี่ยสามารถกระเด็นออกจากกระเป๋าได้อย่างง่ายๆเลยใช่ไหมคะ แม้เราไม่ได้ออกจากบ้าน นอนอยู่บ้านแล้วก็ลูดโทรศัพท์นะคะ ก็มีการซื้อขายผ่านออนไลน์ได้แบบซึ่งสะดวกมากๆ ทำให้เราเนี่ยตัดกิเลสไม่ได้สักทีนะคะ หรือว่าประหยัดไม่สำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูเศรษฐีที่แม้ว่าเขาเนี่ยจะรวยมากๆ หรือว่าเรียกได้ว่าโคตรรวยเลย แต่กลับใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายประหยัดแล้วก็ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปด้วยค่ะ คนแรกนะคะก็คืออิงวาคัมเพรตนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ เขาก็ได้เสียชีวิตลงอย่างสงบนะคะ ในวัย 91 ปีค่ะ แต่ว่าการที่เขาเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายเนี่ยก็ตราตรึงอยู่ในหัวใจของทุกๆคนนะคะ เขาคือผู้ที่ก่อตั้งนะคะ บริษัทอีเกียหรือว่าบริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ของโลกนะคะ ขายเฟอร์นิเจอร์เครื่องครัวของตกแต่งบ้านนะคะ หนึ่งในมหาเศรษฐีที่รวยที่สุดในยุโรปนะคะ มีทรัพย์สินรวมประมาณ 40 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าตีเป็นเงินไทยประมาณ 1.3 ล้านล้านบาทนะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยใช้รถยนต์วอลโว่คันเก่าๆนะคะ เพื่อที่จะ ขับไปไหนมาไหนนะคะ แถมบางทีเขาก็ยังใช้รถบัสหรือว่ารถประจำทางอยู่นะคะ ในเวลาที่เขาต้องเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ เขาก็มักจะเลือกที่นั่งชั้นประหยัดเป็นหลักค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทุกคนประทับใจในความเรียบง่ายของเขาก็คือ เขาชอบไปทานอาหารกลางวันในโรงอาหารของพนักงานอีเกียเป็นประจำนะคะ แถมเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยก็ไม่แพงสามารถหาซื้อได้ตามตลาดนัดนะคะ ตัดผมในร้านที่ถูกนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ในบ้านของเขาก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์อีเกียนะคะ ซึ่งราคาถูกแล้วก็ประหยัดมากๆค่ะ คนที่2นะคะก็คือ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กนะคะ ซึ่งทุกคนนะคะน่าจะได้ใช้บริการเขาเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของ facebook.com นั่นเองนะคะ ไลฟ์สไตล์ของเขานะคะก็จะติดดินมากๆเลย เราจะเห็นเขานะคะใส่เสื้อผ้าที่เป็นแบบเสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาซ้ำๆกันในทุกๆวันนะคะ รถยนต์ที่ใช้เนี่ยเขาก็ใช้โตโยต้านะคะ หรือบางทีเขาก็จะใช้เป็น Volkswagen นะคะ ที่มีราคาไม่ถึง 1 ล้านบาทด้วยซ้ำ ซึ่งถ้าเทียบกับทรัพย์สินทั้งหมดของเขาซึ่งมีมากกว่า 70 พันล้านดอลลาร์นะคะ ตีเป็นไทยก็ประมาณ 2.1 ล้านล้านบาทนั่นเองค่ะ รวยมากๆ คนที่3นะคะ Warren Buffett นะคะ เป็นเจ้าพ่อตลาดหุ้นนะคะ เป็นนักลงทุนที่รวยอันดับต้นๆเลยนะคะ มีทรัพย์สินนะคะประมาณ 80.5 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าก็ประมาณ 2.4 ล้านล้านบาทนะคะ ก็เป็นอีกคนนะคะที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดนะคะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย บัฟเฟตต์นะคะก็อาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมที่อยู่มาแบบประมาณ 60 ปีได้แล้วนะคะ ซึ่งบ้านเนี่ยเขาบอกว่าซื้อมาตั้งแต่พ.ศ. 2501 นะคะ ด้วยราคาประมาณ 1 ล้านบาทเท่านั้นเอง วอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นคนที่ไม่พกโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นสมาร์ทโฟนรุ่นแพงๆก็ไม่สามารถที่จะกินเงินเขาได้นะคะ เขาบอกว่าชีวิตของเขานะคะไม่มีความสุขไปมากกว่านี้หรอก ถ้าต้องมีบ้านอีก 6 หลัง 7 หลังนะคะ ก็ไม่จำเป็นแล้ว เพราะว่าเขามีทุกอย่างที่เขาต้องการแล้วนะคะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่านี้ คนที่ 4 อเมนซิโอ ออเทกานะคะ ก็เป็นเจ้าของบริษัทแฟชั่นชื่อดังอย่างซาร่านะคะ หนุ่มๆสาวๆก็จะรู้จักกันดีนะคะ แต่ว่าเขาจะชื่นชอบในการใส่เสื้อผ้าเดิมๆซ้ำๆทุกวัน ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแล้วก็กางเกงสีเทา แล้วเขาก็ยังอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะกับภรรยาในสเปน ชอบที่จะดื่มกาแฟร้านเดิม แล้วก็ทานอาหารกลางวันในโรงงานกับพนักงานในบริษัทนะคะ ก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความประหยัดนะคะ แม้ว่าเขาจะร่ำรวยมีเงินถึง 79 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 2.3 ล้านล้านบาทก็ตามนะคะ เขาก็ยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย คนที่ 5 นะคะ จิม วอลตันนะคะ ก็เป็นระดับผู้บริหารของ Walmart นะคะ ห้างค้าปลีกชื่อดังของโลกนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังเลือกที่จะขับรถกระบะคันเก่าๆนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไม่มีแอร์ อายุของรถนะคะ ก็มากกว่า 15 ปี แต่เขาก็ยังสามารถที่จะขับไปไหนมาไหนได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาร่ำรวยนะคะ มีทรัพย์สินรวมกว่า 38.8 พันล้านดอลลาร์นะคะ หรือว่า ประมาณ 1.1 ล้านล้านบาทนั่นเองค่ะ คนที่ 6 นะคะ อีลอน มัสก์ ซึ่งเขาก็เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ เว็บไซต์ PayPal นะคะ แถมเป็นผู้บริหาร Tesla นะคะ บริษัทรถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งของโลก รวมถึง SpaceX นะคะ เป็นบริษัทเอกชนที่ปล่อยจรวดสู่อวกาศนะคะ แต่ว่ากว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้นะคะ เขาเคยใช้ชีวิตด้วยเงินเพียงวันละ1ดอลลาร์เท่านั้น หรือว่าประมาณ 30 บาทค่ะ คนที่ 7 นะคะ อาซิม เพรมจีนะคะ เป็นมหาเศรษฐีชาวอินเดียนะคะ เขาเป็นเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีสารสนเทศชั้นนำอย่าง Wipro Limited นะคะ ที่ปัจจุบันเขาก็มีทรัพย์สินรวมกว่า 18.8 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 6 แสนล้านบาทนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะรวยขนาดไหนนะคะ เขาก็ยังมีนิสัยที่ประหยัดมากๆ เพราะว่ารถที่เขาใช้นั้นก็เป็นรถมือสองนะคะ แถมเขาก็คอยเตือนให้พนักงานในบริษัทเนี่ยใช้ทิชชู่ในห้องน้ำอย่างประหยัดอีกด้วย แล้วก็ปิดไฟก่อนที่จะกลับบ้านทุกครั้งนะคะ และอย่างเวลาที่เขาไปเที่ยวพักผ่อนนะคะ เขาก็จะชอบวางแผนการท่องเที่ยวให้อยู่ในงบประมาณที่จำกัด โดยเลี่ยงการพักโรงแรมหรู 5 ดาว แต่เลือกที่จะไปใช้โรงแรมที่ประหยัดแทนนั่นเองค่ะ อันดับที่ 8 นะคะ Beyoncé นะคะ Beyoncé นะคะก็เป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังนะคะ เรียกได้ว่าหลายๆคนรู้จักเขาแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกค่ะ ปัจจุบัน Beyoncé นะคะมีทรัพย์สินมากกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์นะคะ หรือว่าประมาณ 100,000 ล้านบาท แต่ว่าเธอก็ไม่ค่อยชอบที่จะช้อปปิ้งหรือว่าซื้อของแบรนด์เนมราคาแพงๆเหมือนผู้หญิงทั่วไปนะคะเขาเลือกที่จะใช้เสื้อผ้าเครื่องประดับที่แบบได้มาฟรีจากเหล่าดีไซเนอร์ที่เคยแบบร่วมงานกันอะไรประมาณนี้นะคะ อันดับที่ 9 ค่ะ บิล เกตนะคะ บิล เกตนะคะก็เป็นเจ้าของบริษัท Microsoft นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะเขาร่ำรวยนะคะ มีทรัพย์สินกว่า 88.8 พันล้านดอลลาร์นะคะ หรือว่าประมาณ 2.6 ล้านล้านบาทนะคะ แต่เขาก็เลือกสวมใส่นาฬิกาข้อมือแบบธรรมดานะคะ ที่มีราคาเพียง 10 ดอลลาร์นะคะ หรือว่าประมาณ 300 กว่าบาทนะคะ ลืมนาฬิกาโรเล็กซ์นะคะ เรือนแพงๆไปได้เลย เพราะมันไม่มีโอกาสมาอยู่บนข้อมือของเศรษฐีคนนี้อย่างแน่นอนค่ะ อันดับที่ 10 นะคะ ชาลี เออร์เจน นะคะ เป็น CEO Dish Network ผู้ให้บริการดาวเทียมในสหรัฐอเมริกา ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประหยัดแบบสุดๆเลย เพราะว่านอกจากที่เขาจะห่ออาหารจากบ้านนะคะ มาทานที่ทำงานทุกวันแล้วนะคะ ก็ยังเป็นอาหารที่แบบว่าทำเองนะคะ อย่างเช่นแซนด์วิชขนมปังนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ชาลี เออร์เจน นะคะ ก็มีทรัพย์สินประมาณ 14.4 พันล้านดอลลาร์ หรือว่าเป็นเงินไทยประมาณ 4 แสนล้านบาทค่ะ เห็นวิธีประหยัดเงินของเหล่าเศรษฐีเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าตัวเองฟุ่มเฟือยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็ไม่แปลกใจเลยที่เศรษฐีเหล่านี้แม้เขาจะรวยแล้วก็ยิ่งรวยขึ้นไปอีก เพราะอีกนัยยะหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เห็นคุณค่าของเงินนะคะ รักเงิน เงินจึงเข้าหาเขาอย่างมากมายมหาศาล เพราะว่าอย่างที่เราเคยบอกกันในคลิปก่อนๆนะคะว่าเงินเนี่ยรักคนที่รักเขา ใครที่รักเงินนะคะ ก็ย่อมดึงดูดเงินเข้าหาตัวเองได้เช่นกันค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าครั้งหน้านะคะ chrisy Happiness นะคะ มีเรื่องราวที่ดี สาระดีๆที่น่าสนใจนะคะ ก็จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ